ดวงชะตาชาวราศีมิถุนประจำเดือนมีนาคม ดวงชะตามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้ามีโอกาสมีโชคดีผู้ใหญ่ให้โชคเทวดาให้คุณบุญส่งเสริมตลอดเดือนมีนาคมฟันธง ชาวราศีมิถุนดวงดี นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนเนี่ยก็เป็นจุดของดวงชะตาที่จะมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นเรื่องดวงเนี่ยมันจะดีเมื่อไหร่มันจะร้ายเมื่อไหร่รู้ไหมดวงมันจะดีเมื่อเรารู้ว่ามันดีเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดใน ราศีมิถุนเนี่ยคุณต้องรู้ ว่าดวงคุณดีว่ามีเกณฑ์ดาวจรดีส่วนรากเดิมมันเป็นอย่างไรอาจารย์ไปแก้ให้คุณไม่ได้นะแต่บอกได้ว่าในเวลานี้ดาวจรมันดี ที่อาจารย์มาถึงวันนี้อาจารย์ต้องทำตัวให้ดี ถ้าอาจารย์มีประตักติดหลังใช่ไหมมีคดีความล่ะเคยไปฉกชิงวิ่งราวขโมยของตั้งแต่ในวัยเด็กติดยานะแล้วก็เป็นนักเที่ยวอาบอบนวดโอ้โหมีชื่อเลยไปเที่ยวต่างไหนบ้างนะเขาจำได้หมดเลยนะเป็นไงมันจะมาได้ไหมล่ะมันก็มาไม่ได้เพราะเรารู้ว่าจะดีจึงละเว้นในสิ่งที่ไม่ควรกระทำละเว้นในสิ่งที่ไม่ควรกระทำและทำในสิ่งที่ควรกระทำเข้าใจอย่างนี่คือแนวทางครับถ้าไม่มีแนวทางแบบนี้เอาแค่คำพยากรณ์แล้วคุณจะเอาคำพยากรณ์ไปมโนเอาเหรอมันต้องรู้ก่อนพอรู้ก่อนแล้วมันจะเกิดไปเป็นแนวทางในองค์ประกอบเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีมิถุนดูไว้นะที่ดูว่าดีเนี่ยเป็นเพราะว่าดาวประจำตัวเห็นไหม ดาวประจำตัวชาวราศีมิถุนดูในรูปภาพประกอบลัคนาลอลิงอากาศมิถุนเลขอะไรเป็นเลขประจำตัว4ดาวพุธ ดาวพุธจรอยู่ในเรือนสุภะก่อนวันที่3มีนา หลังจากนั้นดาวพุธจึงจรเข้าพบกัมมะ และเสด หลัง3มีนาเสด ในเรือนกัมมะ แสดงว่ากิจกรรมของการงานมันที่คึกคักทำไมดูว่าคึกคักก็เมื่อในเดือนมีนาดาวที่มันมาชุมนุมอยู่ในเรือนกัมมะถึง4ดวงคือดาวพุธเลข4ดาวเกตเลข9ดาวราหูเลข8ดาวอาทิตย์เลข1มันเดินในเรือนดีมันไม่ใช่เดินในเรือนอลิมานะวินาศนี่ใช่ไหม มันจึงแปลว่าอะไรดาวมาชุมนุมในเรือนการงานเยอะก็แปลว่ามีโอกาสมีช่องทางหรือทำให้มันเป็นโอกาสทำให้เป็นช่องทางเพราะฉะนั้นคุณบอกว่าคุณเกิดราศีพฤษภดวงดีดวงคุณดีมันไม่ใช่แปลว่าคุณนอนอยู่แล้วมันจะมีอะไรดีๆขึ้นมาได้มันต้องคิดมันต้องทำมันต้องเริ่มต้นมันต้องมียุทธศาสตร์เพราะฉะนั้นมันจะโทษใครไม่ได้เลยคนมันก็มีหลากหลายส่วนในหน้าที่ของเรานั้นจะผิดหรือถูก มันขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบสติปฏิภาณไหวพริบความอารีอารอบรอบคอบการพัฒนาเรียนรู้โปรแกรมเพิ่มเติมศึกษาใช่ไหม มันคืออย่างนี้ทั้งนั้นมันไม่มีอะไรหรอกที่มันจะคงที่ในความเป็นทางโลกทางโลกมันทุกข์ทั้งนั้นมันมีเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีวันเสื่อมวันดับ มีวันดีแล้วก็มีวันร่วงธรรมดาเพราะฉะนั้นโอกาสตอนนี้คนเกิดราศีมิถุนเนี่ยมันมีโอกาสหลายอย่างหลายเรื่องบนองค์ประกอบของดาวไปชุมนุมอยู่ในเรือนการงานแปลว่าใครตกงานมีโอกาสได้งานแปลว่าใครทำงานมีโอกาสจะขยายต่อสร้างต่อก่อเกิดเป็นให้มีให้เป็นนี่คือความหมายว่าดาวมาชุมนุมอยู่เรือนการงานเห็นไหมดาวสี่ดวงเลยเห็นไหม ในเดือนมีนาคม ดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงินคือพระจันทร์ทุก2 วันครึ่งโคจรอยู่แล้วดังนั้นหลักเกณฑ์ในการดูสำหรับราศีมิถุนมันจึงเป็นการดูไม่ง่ายไงมันต้องมีองค์ประกอบอื่นมาร่วม แต่ถ้าเกิดว่ามันจะเลวร้ายกว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาไหมแน่นอนมันเบากว่าที่ผ่านมามาก เหตุปัจจัยตรงที่ว่าดาวเสาร์ซึ่งเคยโคจรเล็งเรือนการเงิน นับตั้งแต่5 ธันวาคม 63จนถึง1 มีนา 66คุณที่เกิดในราศีมิถุนถ้าคุณจะพังจะล้ม จะเจ๊งบงเพราะเรื่องเงินคุณเกิดไปแล้วในห่วงช่วงเวลาตรงนั้นเพราะดาวเสาร์คือดาวโทษทุกข์เล็งเรือนการเงินคุณต้องเข้าใจรากก่อนว่ามันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณอย่าไปตีโพยตีพายในธุระภาระที่เกิดขึ้นเพราะเรื่องการเงินเพราะมันผ่านเหตุเพศภัยที่หนักที่สุดในรอบ30 ปีไปแล้ว 2 เรื่องการเงินเนี่ยมันต้องดูดาวองค์ประกอบอื่นว่าเมื่อดาวการงานดีแล้วดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพฤหัสบดีเห็นไหมกัมมะเลข5ราศีมีนเป็นเรือนงานเลข5เดิมในรากชะตาซึ่งเป็นเกษตรเดิมเรียกว่ารากเดิมแต่ผมไม่รู้นะว่าเลข5ที่ผูกดวงของคุณแล้วไปอยู่ตรงไหน เป็นอริมรณะวินาศไหมไม่รู้ ต้องไปหาหมอดูส่วนตัวแต่ดูที่ดาวจรในปัจจุบันเนี่ยเลข5จรเป็นลาภะเห็นไหมกัมมะจรเป็นลาภะการงานชั้นที่2ว่าดาวจรในเดือนการงานดีแล้วหลายดวงแล้วและดาวเจ้าเรือนการงานเดิมก็โคจรไปเป็นลาภะและเดินหน้าอย่างรวดเร็วก่อนจะย้ายไปสู่ในเรือนวินาศหลังวันที่30 เมษายนเพราะห่วงนี้เป็นห่วงส่งท้ายที่จะเกิดโอกาสลาภสุภผลเป็นมหามงคลยิ่งคนมีบุญกุศลคนกตัญญูกตเวทิตาคุณคนสร้างบุญกิริยาวัตถุมาด้วยหมวดทานอย่างมั่นคงอธิษฐานนะคุณที่เกิดในราศีมิถุนเนี่ยไป2เรื่องแล้วนะว่าการเงินเนี่ยมันจะดีตามการงานในโอกาสของตนที่ตัวเองมุ่งมั่นตั้งใจวิวัฒน์และพัฒนาสร้างต่อก่อเกิดและมันไปได้ดี เรื่องความรักและครอบครัวของชาวราศีมิถุนเนี่ยความรักนะดูภพปัตตนิปัตตนิใช่ไหมปอปาหาอากาศตอเต่านอนหนูสรีปัตตนิแปลว่าคู่ครองแปลว่าคนรักแปลว่าหุ้นส่วน ดาวที่เป็นตัวแทนของเรื่องนี้ก็คือเลข5ดาวพฤหัสบดีเห็นไหม แล้วนี่คือรากเดิมแต่มันก็จะมีรากเดิมอีกชั้นหนึ่งว่าผูกดวงของคุณตามวันเดือนปีเวลาเกิดแล้วเลข5มันไปอยู่ตรงไหนบางคนผูกดวงแล้วเลข5อาจจะเป็นอริก็ได้เป็นมรณะก็ได้เป็นสุภาพเป็นกัมมะเป็นวินาศไปได้หมดเลย อันนั้นไปหามาดูดูเอาแต่ว่าดูปลายเปิดว่าดาวเลข5ซึ่งเป็นดาวคู่ครองจรล่ะ ดาวจรของดาวคู่ครองตัวนี้คือเลข5เนี่ยไปจรอยู่ในเรือนลาภะเรียกว่าปัตตนิลาภะถ้าเกิดคุณมีพื้นดวงที่ดาวศุกร์ไม่เสียคือดาวความรักอีกดวงหนึ่ง แล้วมีดาวปัตตนิจรแบบนี้นะคุณได้คู่ดี หนึ่งมีคู่อยู่แล้วคู่เขากำลังดีแล้วเกื้อกูลมายังคุณได้ สอง ดวงคุณเกื้อกูลคู่ได้ ให้คู่ดี สองทางนะ สาม มีโอกาสเจอคู่ที่ดีๆสี่ ดาวเจ้าเรือนที่ดาวคู่จรไปอยู่ในเดือนในเรือนละพระดาวอังคารดาวเจ้าเรือนละพระโคจรเป็นมหาอุดในภพมรณะมีโอกาสติดต่อกัน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทั้งที่ไม่ได้ติดต่อกันมาแล้วตั้งนาน มีโอกาสได้มาพบกันทั้งที่ไม่ได้พบกันแล้วตั้งนาน มันอยู่ที่ว่าคุณจะหาจริงหรือเปล่าสุขภาพอุบัติเหตุสำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ย พ้นซึ่งอุบัติเหตุเพศภัยนานาประการแต่มันมีว่า ไอ้สุภะเนี่ยมันคือที่สูงดาวอังคารจรเจอเสาหลัง15มีนาจนถึงปลายเดือนเนี่ยระวังของตกจากที่สูงหล่นใส่หัวหาเหรียญพระราหูติดตัวไว้คุ้มครองตน เอาละครับก็ผ่านพ้นไปสำหรับชาวราศีมิถุน สิ่งที่ควรจะมีไว้ ต้องขอขอบคุณ SOS f a p a d แผ่นแปะบรรเทาปวด ติดแน่นแปะง่ายคลายปวดต้อง SOS f a p a d หาได้ตามร้าน 7-Eleven ทั่วประเทศและร้านขายยาชั้นนำ